แล้วก็ซาเวียก็คือเนี่ยนะมึงมึงไม่ได้เรื่องอ่ะมึงไม่เฟี้ยวอะไรเงี้ย
เออ เออ
คือเนี่ยถ้ามันพูดกับผมเนี่ยน้องพี่ขอสูบด้วยสิ
เออ
อ๋อครับพี่ครับจบแล้ว
เออ
เรื่องมันง่ายๆไอ้เหี้ยนี่
ยาไม่ดับด้วย
ไม่ดับไอ้เหี้ยนี่มันทำไม่ยาก มันทำให้ชีวิตมันดำเนินได้ยากกว่าเดิม ทำให้ผมงงด้วยตอนนั้นน่ะ วันๆสมัยก่อนเข้าคุกผมเจอแต่พวกเนี้ยภาษาพวกเนี้ยก็จะบ้าตายมันพูดอะไรฟังไม่รู้เรื่องอันนั้นคือคุกรอบแรกๆเราต้องเรียนรู้
อ่าแล้วรอบนี้ตัดสินมาไหนฮะแรก
สามปีสี่เดือนตอนแรกห้าปีได้ลูกเยาวชน
อืม
เนื่องจากจำเลยยังไม่บรรลุนิติภาวะก็ลดโทษได้หนึ่งในสามก็จากห้าปีก็เหลือสามปีสี่เข้าไปในบางบอนยุคนั้นเขาขนานนามเลยนะยุคนั้นนะบางบอนแดนห้ายุคนั้นก็นี่คือดินแดนแห่งนี้คือก็เรียกว่าโซโหนิรันโท มันไม่มีอะไรเลยมันขาดแคลนทุกอย่างเนี่ย มีบล็อกขี้ไม่มีน้ำ
อืม
มีกาแฟขาย ไม่